ต่อไปจะลองสั่งเป็น สี่ ห้า หก ครับ ครับ แล้วก็ลองมากดเปิดนะครับ ปิดกันครับ เห็นไหมครับ สี่ ห้า หก ครับ ต่อไปจะลองสั่งเป็นตอง ตองสามครับ กดสั่งนะครับ แล้วก็มาเล่นครับ เปิดครับ จะออกตองสามนะครับ นี่ครับ ตองสาม ลองสั่งตองหกนะครับ นี่ครับ ตองหกครับ ต่อไปจะลองสั่งเป็นให้ออกสิบเอ็ดครับ ห้าห้าหนึ่ง จะให้ออกห้าห้าหนึ่งนะครับ กดเขย่าครับ เดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมครับ ห้าห้าหนึ่งออกสิบเอ็ดครับ ปิดครับ แล้วก็ผมจะลองสั่งเป็นให้มันสุ่มครับ แบบเราไม่ได้กดอะไรให้มันสุ่มนะครับ คือให้มันสุ่มทุกตาครับ เราก็สั่งที่รีโมทว่าให้มันเปิดสุ่มครับ พอมาเล่นมันก็จะสุ่มได้ครับ เนี่ยเล่นก็จะสุ่มปกติ สุ่มทุกตาครับ เราเราเราสั่งที่ปุ่มสุ่มไว้ มันก็จะออกแบบสุ่มแบบแรนดอมเลยครับ เนี่ยสุ่มทุกตาครับ